จากกระแสการซดเกาเหลากันมาต่อกันที่กระแสดารากลายมาเป็นของเล่นของเหล่าไฮโซกันบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็รวมไปถึงนักแสดงสาวผิวขาวโอโมอย่างสาวเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสาวเกรซนะคะก็มีข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับไฮโซหนุ่มขุนพลอิสระนั่นเอง ซึ่งงานนี้เธอก็ออกมาบอกเลยนะว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ได้สนใจอะไร ถ้าใครจะมองว่าเธอเป็นของเล่นของไฮโซ รวมไปถึงออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์ของเธอกับไฮโซหนุ่มขุนพลด้วย
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของเธอตอนนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เหมือนเป็นของคู่กันจริงๆค่ะสำหรับคนในวงการบันเทิงกับไฮโซ ที่เรียกว่ามักจะพบรักสานความสัมพันธ์กันเสมอ อย่างล่าสุดนักแสดงสาวเกรซ กาญจน์เกล้ากับไฮโซหนุ่มขุนพลอิสระ ที่ดูเหมือนอยู่ในช่วงกิ๊กกักกันอยู่ ซึ่งไฮโซหนุ่มคนนี้เคยเป็นอดีตหวานใจของดาราสาวในวงการ ทั้งปูไปรยา ไอซ์ อภิษฎา งานนี้เลยทำให้หลายคนมองว่าบรรดานักแสดงกลายเป็นของเล่นไฮโซไปซะแล้ว ซึ่งเกรซก็ไม่ซีเรียสที่ถูกมองในแง่ลบ เพราะเจ้าตัวมีความสัมพันธ์กับขุนพลเพียงเพื่อนกันเท่านั้น แม้ฝ่ายชายจะขอขยับความสัมพันธ์เป็นมากกว่าเพื่อนก็ตาม แต่เกรซยังยืนยันว่าไม่พร้อมจะเลื่อนขั้นสถานะ เพราะเจ้าตัวขอเอาเวลาทุ่มให้กับงานในวงการ และธุรกิจส่วนตัวก่อนค่ะ
ไม่ได้เป็นของเล่นไฮโซหรอกค่ะ ยังไม่ได้เป็นเลย ยังไม่ได้บอกว่าเป็นเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นอย่าไปมองหรอกค่ะเพราะว่าทุกคนที่เกรซรู้จักเนี่ยทุกคนที่เข้ามาทำความรู้จักเกรซไม่ได้มองว่าเขาเป็นไฮโซ หรือว่าเขาจะเข้ามาจีบอะไรอยู่แล้ว อย่างที่บอกเกรซก็มองว่าทุกคนเป็นเพื่อนกัน ส่วนเขาจะเป็นอะไรก็ทุกคนจะเรียกเขาว่าอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็คือเพื่อนกัน ก็ให้สิทธิ์เคารพกัน คือเรามีช่องว่างระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้อยากให้เรียกว่าจะต้องไปเรียกเป็นอะไรเป็นอะไร คือเกรซไม่ซีเรียสอยู่แล้วใครจะเรียกอะไรเพราะเกรซก็เป็นคนแบบว่าสบายๆ
ตอนนี้เราคุยกับขุนพลอยู่คนเดียวไหม
ไม่บอก
อ่ะ
ละเขาล่ะคะมีทีท่าอยากจะขยับความสัมพันธ์บ้างไหม
ไม่บอก ค่ะก็มีก็มีพูดบ้างค่ะ แต่ว่าเราก็สนิทกันในฐานะแบบฐานะเพื่อนอย่างเงี้ยเกรซแบบว่ายังไม่พร้อมตอนเนี้ยคือถ้าเรามีใครตอนเนี้ยมันจะมีปัญหาทันทีหนึ่งคือเราไม่ได้เจอสองคือเราไม่มีเวลาให้ แล้วเราจะคบกันเป็นแฟนทำไม ถ้ามันยังไม่พร้อมอะค่ะเกรซยังไม่สามารถ handle ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในตอนนี้เขาก็โอเคนะคะ เพราะเขาเองก็ทำงานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆของสาวเกรซ กาญจน์เกล้ากันได้นะคะ ถึงกรณีที่เธอถูกสื่อถามว่าดารากลายไปเป็นของเล่นของไฮโซซะแล้วติดตามกันได้ต่อทาง My Thairath Application ใหม่จากเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โหลดกันได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เต็มอิ่มกับข่าวสารมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
มีทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
อืม
รวมไปถึงทางทีวีของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็โหลดกันเยอะๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะมา